กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกะสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามเช้าตอนนี้เฒ่าแม่เพิ่นก็
สบายดีปะลุง
อ่า
สบายดีพี่น้อง
จัดการปลาแห้งสิได้อัน
ไปที่บรรลุดิ
ส่ง เนาะมื้อนี้
ถูยากก่อน
มื้อนี้ก็แพ็คของพี่น้องเอ้ยสิได้ไปส่งให้ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยพู้นแหละมีจิหล่อแหน่แล้วก็ปลาแห้งนี่
บ่ได้มาเบิ่งดูตัวน่ะกล่องมันน้อยอืม
ตอนนี้ก็กำลังสิแพ็คพี่น้องเอ้ยเอาจัดไปเมื่อกี้นี่ว่าสิเอาใส่เป็นถุงเป็นถุงมันใส่บ่ได้ต้องเอาใส่แบบนี้รวมๆแปลงลงให้มันเจ็บ
สวัสดีปะลุง
ให้มันเจ็บแจบจิหล่อเราจั่งค่อยใส่เป็นถุงเราต้องอ่าให้มันกล่องน้อยที่สุดพี่น้องนี่จิหล่อเพิ่นทำแม่เพิ่นใส่ให้สองถุงบ่ทำแม่
สามถุงพี่น้องเอ้ย
อืมอันนี้คือกล่องละพันได้พี่น้องกล่องละหนึ่งพันบาทความจริงแล้วผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มาอยู่ สามพัน บาทพี่น้องเขาก็สิฝากนำพี่คอนสวรรค์นั่นแหละพี่คอนสวรรค์เพิ่นสิไปมื้อนี้เนาะสิข้ามมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นบอกแต่มื้อก่อนพู้นแหละว่าวันที่เก้าเพิ่นสิข้ามเพิ่นว่าตอนนี้ก็สิติดติดกล่องติดให้ดีๆว่าเวลาไปมันจั่งบ่อันนั้นจั่งบ่ขาดบ่จั่งบ่ย้วยนี่น้องสันติกำลังสิติดสิแพ็ค
เอาเฮ็ดอ่ะ
อืม
อืมติดอีกติดนั่นนี่เห็นว่ามันเป็นผล
ค่าส่งนี่ก็สิประมาณอยู่
บอกกี่
ร้อยบาทหรือว่าร้อยปลายกว่าบาทบางทีก็สิมีฮอดสองร้อยบาทก็มีเด้อพี่น้องคันกล่องใหญ่ว่าค่าส่งจากลาวไปไทยเนาะมันก็สิแพง
ติดอีกแล้ว
แหน่พี่น้องเอ้ยหนึ่งมาก็ค่าเพื่ออ่าพี่คอนสวรรค์เพิ่นนำไปส่งหั้นแหละนำไปฝากแต่ว่าค่าฝากอยู่ไทยนี่ก็สิบ่แพงดอกพี่น้องกล่องหนึ่งก็จะประมาณ สามสี่สิบบาทหรือว่าร้อยบาทคันว่าแพงสุดเนาะ แต่ว่าค่าเพิ่นถือไปนำพี่น้องเอ้ย บางเทื่อเพิ่นก็ หลายกล่องหลายหยังเพิ่นก็
ติดอยู่บ่ตัวนี้
ประมาณอยู่ สามร้อยบาทสี่ร้อยบาทคันว่าเราฝากหลายกล่อง ต้องติดอ่า แพ็คดีๆรอบนี้สิมีสามกล่อง
เพราะแหละมันมีอันถุงยางอยู่ในเลยเนาะ
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งกล่องพี่น้องสำเร็จเรียบร้อยหนึ่งกล่องแล้ว อ้าว ลงไป ปลาแห้งนี่ก็คือกิโลหนึ่งกว่าอ่า
มาได้แต่นั้นนะ
กิโลกว่าเนาะบ่แม่นว่าอันนั้น
แม่ ถ้ามันใกล้กระตือเลยพี่น้องเลย
อ่าถ้าแม่เพิ่นว่ามีโหลดแลกแจกแถมอีกแล้วจิหล่อนี่ก็ จิหล่อนี่ก็ อ่า
กิโลมันก็แพงพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
นี่
กิโลก็ เพิ่นนับเป็นโตหายโพดนี่
อันนี้คือ นี่ ปลาแห้งเฮากัน อ้าวเรียบร้อย กิโลนี่คันว่าคิดไล่คันว่าไล่นี่ก็สิประมาณอยู่ถุงหนึ่งก็ห้าร้อยบาทแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฒ่าแม่เพิ่นให้ไปสามถุง สามถุงก็อ่า สิประมาณอยู่ พันพันกว่าแหละเอาจัดไปเพิ่นว่าคันเหลือก็คันเหลือก็แถมเพิ่นว่า
เอา เอาเอาตากแห้งก็คือหน่อยได้พี่น้องแต่ว่ามันบ่แห้งมันก็คือหลายพี่น้องเอ้ย
อ้าว
ยัดนะแม่
แพ็คกล่องแพ็คของพี่น้องมื้อนี้สิไปส่ง อ่า ให้ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยอีกมื้อหนึ่ง ปึ๊บ ปลาแห้งปลาย่างเฒ่าแม่โอ้ขายดีเด้อ
ปลาแห้งก็ถือว่าหับประกันพี่น้องเอ้ย
จิหล่อเราก็เฮ็ดเป็นแห้งนะเพราะว่ารอบก่อนมัน
แม่ บ่ต้องอัน
ย้านย้านมันเสียเนาะ
ย่านเสียพี่น้องเอ้ย ปลาแห้งอันนั้นปลาแห้งนี่หับประกันเลย
เราเฮ็ดเป็นให้ จิหล่อเราก็เฮ็ดให้มันแห้งมันหยังแหน่
กิโลก็แห้ง
เอามากินน่ะส่ำทอดกรอบเลย
<laughs>
ส่ำทอดกรอบพี่น้องเอ้ย
อาจจะบ่แห้งว่าย่านเสียพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
บ่หับประกันถ้า พี่น้องซื้อก็ห่วยเสียเงินเลยสิบ่ได้กินเนี่ยมันก็บ่เป็นเอาพี่น้องเอ้ย
เพื่อไปฮอดรอบก่อนน่ะสี่ห้ามื้อหกมื้อพู้นป๊า
แม่น แต่เสียใจเลยพี่น้องเอ้ยยังคิดอยู่แต่ว่า
ดโธ่ เราก็คิดว่าเออย้านของเสียเนาะเพราะว่ามันนานถึงแต่ว่ารอบนี้ก็คือสิแบบ
พากให้เพิ่นใหม่ แม่น
อ่า ให้เพิ่น เปลี่ยนบ่อนฝากหรือว่าจั่งใดแหละเราก็ถ้าเราก็บอกเพิ่นแล้วว่าเออของมันนานถึงเนาะ พี่คอนสวรรค์เพิ่นก็ว่าเออต้องเปลี่ยนบ่อนฝากเพิ่นว่า อ้าว ติดปึ๊บเรียบร้อยบ่
เรียบร้อย
อ้าวสองกล่องแล้วมาอีกกล่องที่สาม นี่กล่องนี้สิมีแต่จิหล่อเลย
เอาออกแม่
อืม เอาลงไปเออหือ กล่องอยากง่ายไปหน่อยหนึ่ง เฮาแพ็คเฮาหยังแล้วเฮาก็สิได้ไปฝากนำพี่คอนสวรรค์พู้นแหละเนาะ เมื่อวานนี้ก็พากันไป อ่าแห่พระเวทงานบุญพระเวทพี่น้องเอ้ย
แม่บุญพี่น้องเอ้ยงานบุญพระเวท
เมื่อคืนนี้ก็มีหมอลำมีหยังอีกแต่ว่า
<laughs>
อันเฮาก็บ่ได้ไปดอกพี่น้องเอ้ยเมื่อย
มีหมอลำเรื่อง ยายก็ไปแก้แจ้งพี่น้องเอ้ยสามโมงเช้า
เมื่อยหลับแต่หัวเว็นเลยป๊าดโต บ่บ่ไหวพี่น้อง
อืม
ว่าสิไปเบิ่งหมอลำก็บ่ได้ไปซ้ำ ว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งหมอลำเรื่อง หมอลำเพิ่นมาลงเนาะ
หมอลำประเทศลาวพี่น้องเอ้ย อย่างลาวมันก็ม่วนคือกันเลยพี่น้อง
ตอนนี้ก็แล้วไปแล้วพี่น้องสามกล่องบาดนี้เราก็สิได้ไปฝากก่อนเนาะ บาดนี้ก็คือสิแบบอ่า ไว้วางใจได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ว่ารอบนี้เราเฮ็ดให้มันแห้งเนาะ เราเฮ็ดให้มันแห้งมันหยังจิหล่อเราก็เฮ็ดมันแห้งแห้งคักอีหลีเด้พี่น้อง
แห้งจนกรอบพี่น้องเอ้ยจำทอด
คันเราบ่เฮ็ดแห้งแบบนี้ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยย้านมันหลายวันหลายหยังก็ย้าน
แห้งเฮาก็ใส่
มันเสียก่อนเนาะ
เกลือใส่นั่นคักแน่ดอกพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเราก็ อย่างไรเราก็อยากให้รับประกันหลายกว่า เพราะว่าจิหล่อเราก็บ่เคยฝาก เราฝากไปรอบก่อนมันก็โอ้ย มันโดนหลายมื้อแล้วมันบ่ไหวพี่น้องเอ้ย อันน่ะ บ่ว่าดอกพี่น้องบัดนี้เราก็สิ ไปฝากก่อนพี่น้อง ไป
ไปแล้ว
นี่ก็สิได้ไปส่งของก่อนพี่น้องเอ้ย สามกล่องเลยเพียงข้างกระไดสติเลยปูดโต เอาไปส่งก่อนเนาะไป ไปกันเลย ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนพี่พรสวรรค์แล้วพี่น้อง กับน้องจันติ โอ้ พี่พรสวรรค์เพิ่นก็เตรียมตัวกำลังสิ เดินทาง เอาของมาฝากคือเก่าคือเดิม อืม
เรียกกล่องสาม
สามกล่องคือเก่า
โทรแชทหาแล้วอ่ะสิออกไปต้องขมือหรือไปเอาลูกค้า
เออ
บ่ทัน วางให้ก่อนก็ได้
มาก่อนนะ
แกเปิดรถก่อน
อืม ตอนนี้กะ เอาของขึ้นรถก่อน ปึ๊บ
สิเปลี่ยนบอลฝากให้แล้วบัดนี้นะ
โอเค
เปลี่ยนเป็นเคอรี่แหละ แต่เก่าก็คือบ่เห็นพลาดเนาะ
อืม แม่นแม่นแม่น
เพราะว่า
อะ
ทั้งหมุนทั้งมันนะ
จัดไป
แล้วก็บาปู
นี่เฮาก็ไปส่งมาแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อ่า พี่คอนสวรรค์เพิ่นก็ว่าโอ้เพิ่นว่าของถึงช้ารอบก่อนเนี่ย เพิ่นว่าสิเปลี่ยนที่ส่งให้เพิ่นว่า จั่งใดก็ อันบ่ได้ว่าดอกพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นจัดการให้เนาะโอ้น้องแพรมาแต่ไสน่ะ
มาแต่ชื่อแตงนวล
อืม โอ้ ไปส่งคือว่าส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเงินเฮาก็ไปรับมาแล้วผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้กะ จำนวนเงินอยู่ก็อยู่ สามพัน บาท เฮาสิเอาให้เฒ่าแม่เลยเอ้า อืม เอาให้เฒ่าแม่เลยผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอุดหนุนให้เพิ่นอุดหนุนปลาแห้งปลาย่างแล้วก็จิหล่อจิโกมเนาะ นี่พี่น้อง โอ้เฒ่าแม่ ได้เงินหลายเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้เงินแต่เช้าเลย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณแม่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะ ที่เพิ่นเมตตา อ่าช่วยเหลือสนับสนุน ปลาแห้งปลาย่างแล้วก็จิหล่อจิโกงเฒ่าแม่ ก็ขอให้แม่ใจดีอยู่ อยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกหลานตลอดไปเด้อคิดหยังทำหยังก็ขอให้เจริญราบรื่นไปด้วยดีเนาะคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทอง บอกเงินหมื่นให้ไปเกิดอยู่บ้านบอกเงินล้านเงินแสนให้ไปเกิดอยู่ทงใจไทยเจ้าเด้อแม่เด้อ ให้มีเงินเหลือใช้ล้นทงล้นไถ่พู้นแหละ บอกเงินหมื่นให้ไปเกิดอยู่บ้านอยู่สวนเจ้าพู้นเด้อ
สาธ
ให้
ุ
เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเนาะให้มีความสุขหลายๆอืม
เพิ่นมาซื้อ กิโลให้ยายซื้อปลาแห้งก็ขอเพิ่นอยู่ดีมีแห้งเจ็บบ่ให้ได้ไข้บ่ให้มีเด้อต่อไปนี้ให้มีแต่เงินไหลนองทองไหลเข้ากระเป๋าเจ้าให้ ล้นเหลือเด้อแม่เด้อสาธุ
ความจริงแล้วก็ ปลาแห้งจิโกงจิหล่อหากะ อ่าบ่ได้ฮอด สามพัน บาทดอกพี่น้องเพราะว่าเพิ่น เพิ่นสั่งมาว่าอันเอาประมาณอยู่ สองพัน บาท แล้วก็ที่เหลืออยู่ หนึ่งพัน บาทหากก็ให้เราเสียค่าส่งเนาะเสียค่าส่งค่าหยังแล้วก็ที่เหลือแล้วก็ ให้ บ่าวต่ายกับครอบครัวหั้นแหละไปใช้ไปจ่ายพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ แต่ว่าถ้าแม่เพิ่นก็จัดไปประมาณอยู่ สองพัน ปลายพุ่นแหละพี่น้อง ว่าถ้าแม่เพิ่นก็ อ่า จัดไปหลายกว่าพันหนึ่งเนาะ
แม่น
หลายกว่าอันกล่องละพันพี่น้อง
อ่า แม่นเพราะว่าเฮาไปหาเองพี่น้องเอ้ยก็เติมไปให้
อืม
แถมไปพี่น้องเอ้ย
ก็สิประมาณอยู่ สองพัน ปลายพุ่นแหละก็ถือว่าเหลือค่าส่งค่าหยังก็ พอได้ใช้ได้จ่ายอยู่ ถือว่าขอบบุญขอบคุณหลายๆแล้วก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิร์สุผู้สุคนที่คอยติดตามให้กำลังใจบ่าวต่ายมาตลอดเนาะ ขอให้มันๆเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสงกรานต์นี่ก็ขอให้อ่า อยู่ดีมีแฮงขอให้มีแต่โชคแต่หมานร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเด
ปีใหม่นะพี่น้องเอ้ย้
อพี่น้องเด้อ จะได้ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้กะ
ปีใหม่แล้วก็ ให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเอ้ยเงินไหลนองทองไหลเข้าแล้ว ปีใหม่มีแต่โชคแต่มานพี่น้องเอ้ย ปีใหม่กับปีใหม่ลาวบ่แม่นปีใหม่จากคนดอกพี่น้องเอ้ย
สำหรับคลิปนี้เราก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายแหน่เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย